สวัสดีค่ะ พบกับช่องพี่จ๋า Channel นะคะ วันนี้ก็พี่จ๋าจะพาไปชมบรรยากาศการขนทรายเข้าวัดของวัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไป ขนทรายเข้าวัดนะคะ เราก็ มาสักการะ ครูบา ชัยวงศาพัฒนาของเรานะคะ พระครูพัฒนากิจจานุรักษ์ หรือครูบาวงของเรานะคะ วิหารนี้มีชื่อว่าวิหารพระเมือนแก้วนะคะ ที่เก็บสรีระทิพย์ของหลวงปู่ไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด บูชาให้เราบูชาทรายนะคะ บูชาตุงนะคะ ทางวัดเขาได้จัดเตรียมไว้ให้เรานะคะ หลังจากที่เราบูชาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเอา ถังนะคะ ใส่ทรายเพื่อที่จะไปโรยทรายกันนะคะ หลังจากที่เราตัดทรายใส่ถังเสร็จนะคะ เราก็ยกมาไว้หน้าเจดีย์นะคะ แล้วก็ขอขมานะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในวัดนี้นะคะ ประเพณีการขนทรายเข้าวัดเป็นความเชื่อของทางชุมชนของเราว่า ทั้งปีเนาะสุดปีเราเข้าวัดมานะคะ เวลาเราออกไปทรายก็จะติดเท้าเราไปด้วยนะคะ ก็ เป็นประเพณีอันดีงามนะคะ ที่ให้เราคืนทรายให้กับวัดโดยการขนทรายเข้าวัด หรือบูชาทรายให้กับวัดนั่นเองนะคะ บรรยากาศของบ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ จะโรยทรายรอบๆพระวิหารนะคะ พระพุทธบาทนะคะ รอบรอยพระพุทธบาทนะคะ ก็ไปรอบๆเลยนะคะ พี่จ๋าอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ชมบรรยากาศภาพไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปต่อกันที่วัดพระธาตุศรีเวียงชัยนะคะ ชุมชนของเรามีวัดอยู่สองแห่งนะคะ ที่ให้เราได้กราบไหว้บูชากันนะคะ ก็พี่สาก็ไม่พลาด ที่จะไปทั้งสองที่นะคะ ทั้งสองแห่งให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีต้นบุญนะคะ มีบูชาตุงบูชาทรายนะคะ แล้วก็ไปโรยทรายนะคะ ไปขนทรายเข้าวัดนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ พี่จ๋าก็นำบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าด้วยนะคะ ก็อาจจะมีกระตุกกระตะไปบ้างนะคะ แต่พี่จ๋าก็ตั้งใจนำมาให้ชมนะคะว่าบรรยากาศการขนทรายเข้าวัดของบ้านเราเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อปีหน้านะคะเพื่อนๆอยากจะมาร่วมกับเราด้วยนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ติดต่อพี่จ๋ามาก็ได้นะคะ ก็สามารถติดต่อพี่จ๋ามาได้นะคะ ถ้าสนใจจะมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ที่นี่เขาจัดทุกปีเลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนไม่ทราบนะคะ ก็เป็นความเรียบง่ายตามวิถีชน ของชุมชนของเรานะคะ บรรยากาศสดๆเรียลลิตี้มาก พี่จ๋าก็ได้ประมาณนี้นะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ อ่าแล้วก็มีต้นครัวตาลด้วยนะคะ อันนี้เป็นต้นครัวตาลของเรานะคะ ที่จะเตรียมแห่ในเตรียมแห่ในวันสงกรานต์นะคะ ก็ ใครที่อยากแห่ ครัวตาลบ้านพระบาทห้วยต้มก็เชิญได้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ คลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่จ๋าด้วยนะคะ สวัสดี